แล้วก็ไก่ ไก่นึ่งไก่จิ้มแจ่ว ทำมาละแต่ว่าไก่ไอ้นี่ไก่ใน น้ำเขาเรียกว่าไก่ผงต้มยำผงต้มยำที่เป็นเนี่ย คือจะทำต้มก็ได้แต่แต่พอดีไอ้ มันนี่มีเครื่องเทศไงก็เรา เอาไอ้นี่ใส่คือเอาไปผสม คือหมกหมักไว้นิดนึงหมักเก็บผงไอ้เนี่ย แล้วก็นึ่งก็อร่อยเหมือนกันครับผม อร่อยรสชาติต้มยำเป๊ะเลยแต่ไม่ได้ซดน้ำไงคือคืออย่าง อันนี้นึ่งเอาไงนึ่งก็สุก กับในหลักที่เนี่ย ที่เราว่าจะทอดอย่างนี้ทอดกรอบกับในหลักที่เป็นในชุบแป้งทอด นึ่งให้สุกก่อนแล้วทีนี้ค่อยทอดอีกทีไงมันก็เป็นใน เด็กเจนี่จะได้กินด้วยได้ <sighs> ก็ ไม่มีอะไรทำก็ เลี้ยงหมูกับทำนู่นทำนี่ ว่าไทย เป็นต้มยำ นี่นี่คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ ชาวบ้านที่สามารถนำนำส่งออกได้แล้วเนี่ย ตกกระปุกละหนึ่งยูโรได้เลยเนี่ย คือคูณกี่เท่าอ่ะสามเท่า ถ้าบาทถ้าสิบบาทอยู่นึงประมาณสามสิบอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีคนซื้อตอนนี้หลักที่เป็นไหน เพราะรสชาติพริกรสชาติอย่างเงี้ย ทำปรุงสำเร็จรูปทำในสิ่งที่มันคล้ายๆอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งขายในหลักที่เป็นไอ้เป็นเซตข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวมี ข้าวเหนียว มีแจ่วมีไก่มีผัก เพราะเป็นร้านร้านที่เป็นไงเหมือนกับ ปิกนิกอ่ะ ลองทำดู เพราะบางอย่าง มันเป็นพัฒนาการที่อนาคตมันจะได้มีในหลักที่เป็นไหนเป็นส่วนหนึ่งที่ให้มีให้เขาเลือกกับในหลักที่เป็นไหน นี่นะ เพราะมันบางทีบางเซเว่นเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ในช่วงเวลาที่ว่าสามารถจะ take care และดูแลกับในหลักที่เป็นการอยู่การกินได้ในในหลักที่เป็นไหน ความจำเป็นและความต้องการ มันอยู่ปลอดภัยแล้วก็เอาไปกินกลับไปกินบ้านก็ได้คือที่ไหนคือไง มีให้เด็กเขาได้ได้เห็นมุมมองในความแตกต่าง ดีกว่าไม่มีแนวทางที่ว่าอนาคตคืออะไร ถึงจะเป็นของไทยแต่ต่างประเทศ ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในในหลักที่เป็นทางเลือกให้กับในชั้นวางของเนี่ย ก็เป็นสิ่งดีๆที่ เขาเรียกว่าให้ทางเซเว่นเขาตัดสินใจดูว่าใช่หรือไม่ใช่ มันของญี่ปุ่นก็ยังอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ให้เราได้ได้เรียนรู้ในหลักที่เป็นเนี่ยความแตกต่างคืออะไรอ่ะ คือสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เขามีในหลักที่เป็นเนี่ย คือ Seven Sun คือหลักที่เป็นให้ให้คิดอะไรคือพระอาทิตย์อะไรคือพระอะไรคือบ้านอะไรคืออาทิตย์ อืม เพียงแค่เวฟเหรอก็ เราใช้ไอไออุ่นก็ได้ไออุ่นของไอ้ระบบที่เป็นเนี่ย กาแฟอย่างเงี้ย นั่นคือไออุ่นที่เป็นระบบของไมโครเวฟ คือบางอย่างมันเป็นหลักที่ คืออยู่กับคนเราจะพัฒนาในสิ่งนี้เป็นแบบไหนถึงจะเรียกว่า อุ่น เพราะบางอย่างเขามีไอ้ปุ่มที่กดนั่นกดปั๊บ เครื่องมันมันกับน้ำร้อนมันจะทำงานอย่างนั้นแหละ มันกับน้ำเปล่าจะทำงานในสิ่งที่เป็นให้มันร้อน ความหลากหลายเนาะคิดดูดีๆตอนเราที่เป็นอาชีพการงาน เพราะบางอย่างมันเป็นเป็นด้านที่เรียกว่าการศึกษาควรควรที่จะ ให้ความสำคัญนิดนึงเพราะนี่คือเราที่เรียนไม่เก่ง แต่ยังทำคงทำข้าวให้พ่อให้แม่ได้กิน เป็นสิ่งดีๆที่ว่าเป็น ใช่ลิ้นไม่สิ้นกินน้ำนมคืออะไรก็นี่แหละ ลิ้นที่ไม่สิ้นกินน้ำนมคือคำว่าคำข้าวคืออะไรเนาะ นี่คำเป็นคำข้าวอย่างนี้แหละ แต่อันนี้คือทีละคำเนี่ยถ้าเป็นเขาญี่ปุ่นเขาจะเป็นคำ คำที่ นะผมคือไม่ต่างแต่ที่ต่างคือด้านเป็นสถานที่แล้วก็ความความคิดและมุมมอง อะไร ใช่ใช่